สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบช่องอาทิตย์บอลเต็งอีกครั้งนะครับ และก็เช่นเคยครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระประจำวันนี้เนี่ยไปดูผลประกอบการของเมื่อวานสักนิดนึงครับ เมื่อวานให้ไป 4 คู่เข้ามา 2 ตายไป 2 ครับ 2 คู่ที่ตายก็มีปารีส FC แพ้เชลซี 0-4 แล้วก็โวลฟส์บวกชนะวาเรเดนกาแค่ 2-1 ครับ ส่วน 2 คู่ที่เข้าเนี่ยซังพอลเทนแพ้ลียงแค่ 0-3 แล้วก็บาร์เซโลนาชนะโรม่าไป 4-0 ยังไงวันนี้เรามาลุ้นต่อครับ แล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับทีเด็ดจากทางช่องของเราสักนิดนะครับ นั่นก็คือทุกคนสามารถเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้แบบฟรีๆที่@อาทิตย์007ได้เลยครับ ย้ำอีกครั้งครับว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ และวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคมเนี่ยเราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน 7 คู่ด้วยกันครับ เป็นฟุตบอลยูฟ่าวีเมนแชมเปี้ยนส์ลีก 4 คู่ที่เหลือก็เป็นลีกสูงสุดฟินแลนด์ลีกสูงสุดโรมาเนีย และก็ลีกวันของอังกฤษอย่างละคู่ครับ เราไปเริ่มกันที่ศึกยูฟ่าวีเมนแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนก็แล้วกันครับ คู่แรก atleticomadrid จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจสาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เตะกัน 23:45 น.ครับ นัดแรกเนี่ย atleticomadrid บุกไปเอาชนะซังพาวเทนสโมสรของออสเตรียมา6-0 เก็บไป 3 คะแนนครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมแรกเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะวาเรเดนกาจากนอร์เวย์เป็น1-0 เก็บไป 3 คะแนนเช่นเดียวกันครับ ส่วนผลงานในลีกฟุตบอลหญิงสเปนตอนนี้ atleticomadrid อยู่ที่ 3 ครับ แข่ง 7 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้แค่นัดเดียวยิงได้ 17 ประตูเสีย 9 ประตูเก็บไป 14 คะแนนครับ ส่วน manchesterunited ผลงานในลีกฟุตบอลหญิงของอังกฤษเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ 3 เช่นเดียวกันครับ จากการแข่ง 6 นัดชนะ 4 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครยิงไป 16 ประตูเสีย 3 ประตู เก็บไป 14 คะแนนครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ย atleticomadrid ชนะ 5 นัดเสมอ 4 นัดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมล่าสุดที่เพิ่งจะแพ้กับบาร์เซโลนาในเกมลีกคาบ้านไป0-6 นั่นเองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยทัพตราหมีสาวทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 5 นัดเท่ากันครับ ขณะที่ผู้มาเยือนจากอังกฤษอย่าง manchesterunited 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเสมอ 2 นัดชนะไป 7 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปอัดเอเวอร์ตันในเกมลีกมา4-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ย manchesterunited ทำกำไรไป 7 นัดขาดทุน 3 นัดครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับ เกมนี้ให้ atleticomadrid ต่อ 0.25 ปอปลาตากลมและน่าจะไหลลงมาที่ราคาเสมอครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.75 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของ atleticomadrid อยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแหละว่านัดแรกของรายการนี้ทั้ง 2 ทีมเนี่ยจะเก็บ 3 แต้มมาด้วยกันทั้งคู่ก็จริงครับ แต่ว่าถ้าเทียบเคียงจากผลงานนัดแรกในรายการนี้เนี่ยถือว่า atleticomadrid ดูเอาเรื่องเลยครับ จากการที่บุกไปถล่มซังพอลเทนสโมสรของออสเตรียมาถึง 6 ประตูต่อ 0 ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมแรกเนี่ยเปิดบ้านเฉือนชนะวาเลเรนกาจากนอร์เวย์ได้แค่ 1-0 เท่านั้นครับ ส่วนตัวมองว่าด้วยคุณภาพของทีมและประสบการณ์บนเวทียุโรปเนี่ย atleticomadrid ค่อนข้างจะเหนือกว่าแมนยูครับ แถมเกมนี้ทัพตราหมีสาวได้เล่นในบ้านเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะปีศาจแดงได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้ atleticomadrid ชนะ manchesterunited 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่แอตมาดริดเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 45%ส่วนแมนยูโอกาสชนะ 30% และโอกาสเสมอกัน 25% ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าอยู่ atleticomadrid พิชิตปีศาจแดงครับผม คู่ต่อมาปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดคู่นี้เตะกันเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเราครับ นัดแรกเนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงบุกไปถูกโวสบวกสโมสรของเยอรมนีอัดมา 4-0 ยังไม่มีแต้มครับ ส่วนเรอัลมาดริดเกมแรกเนี่ยเปิดบ้านถล่มโรม่าจากอิตาลีไป6-2 เก็บไป 3 คะแนนครับ ส่วนผลงานในลีกฟุตบอลหญิงของฝรั่งเศสตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยอยู่ที่ 6 ครับ แข่ง 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นัด ยิงได้ 8 ประตูเสีย 9 ประตูเก็บไป 7 คะแนน ส่วนเรอัลมาดริดผลงานในลีกฟุตบอลหญิงของสเปนตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงครับ แข่ง 7 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้แค่นัดเดียวยิงได้ 16 ประตูเสีย 6 ประตูเก็บไป 14 คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ที่ผ่านมาเจอกันมา 4 นัดในเรอัลมาดริดไม่ชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงเลยครับ เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เอาชนะเรอัลมาดริดไปถึง 3 นัด ครั้งล่าสุดเจอกันในรายการนี้เมื่อปี 2022 เนี่ยนัดแรกเสมอกันที่บ้านของเรอัลมาดริดไป 0-0 ส่วนเกมที่ 2 เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เปิดบ้านชนะเรอัลมาดริดไป 2-1 ครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 5 นัด นัดล่าสุดก็เกมที่บุกไปถูกโวล์ฟสบวกอัดมา 4-0 นั่นแหละครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงทำกำไรไป 2 นัดขาดทุน 6 นัดครับ ทางฝั่งเรอัลมาดริด 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเสมอ 2 นัดชนะไป 7 นัด นัดล่าสุดบุกไปอัดแอตเลติกบิลเบาในเกมลีกมา 4-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเรอัลมาดริดทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 4 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้เรอัลมาดริดทีมเยือนต่อ 0.25 ปอปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ 3 ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของเรอัลมาดริดอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแล้วว่าจากสถิติการเจอกันของคู่นี้ 4 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเรอัลมาดริดจะไม่ชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงก็จริงครับ แต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเรอัลมาดริดฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ 8 นัดหลังยังไม่แพ้ใครชนะไปถึง 7 นัด โดยเฉพาะในรายการนี้นัดแรกเนี่ยเรอัลมาดริดเปิดบ้านอัดโรม่าไปถึง6-2 นะครับ ในขณะที่ PSG เกมแรกของรายการนี้เนี่ยบุกไปถูกวอล์ฟสบวกของเยอรมนีอัดมาถึง 4-0 ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าเรอัลมาดริดจะบุกเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยแต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้เรอัลมาดริดชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่เรอัลมาดริดทีมเยือนจะชนะเนี่ย 40% ส่วน PSG เจ้าบ้านโอกาสชนะ 35% และโอกาสเสมอกัน 25% ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปเรอัลมาดริดบุกพิชิต PSG ครับผม คู่ที่ 2 เบนฟิก้าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วอย่างอาร์เซนอลคู่นี้เตะกันเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเราครับ นัดแรกเนี่ยเบนฟิก้าบุกไปแพ้ยูเวนตุสมา1-2 ยังไม่มีแต้มครับ ขณะที่อาร์เซนอลเกมแรกก็เปิดบ้านแพ้โอลิมปิกลียง1-2 ไม่มีแต้มเช่นเดียวกันครับ ส่วนผลงานในลีกฟุตบอลหญิงโปรตุเกสตอนนี้เบนฟิก้านำเป็นจ่าฝูงครับจากการแข่ง 4 นัดชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครยิงไป 17 ประตูเสียแค่ 2 ประตูเก็บไป 10 คะแนนครับ ส่วนอาร์เซนอลผลงานในลีกฟุตบอลหญิงอังกฤษตอนนี้อยู่ที่ 5 ครับแข่ง 6 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดยิงได้ 13 ประตูเสีย 6 ประตูเก็บไป 11 คะแนนครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังรวมรายการเนี่ยเบนฟิก้าชนะ 5 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกเอาชนะวาลาดาเรสไกอาร์ในเกมลีกมา 4-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเบนฟิก้าทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 4 นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนจากอังกฤษอย่างอาร์เซนอล 10 นัดหลังรวมรายการเนี่ยชนะ 5 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเฉือนชนะไบรตันในเกมลีกไป1-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลทำกำไรไป 3 นัดขาดทุน 6 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้อาร์เซนอลต่อ 2 ลูกครับขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ 3.25 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงขออยู่ฝั่งเบนฟิก้าดีกว่าครับ โอเคแหละว่าเกมแรกของทั้งสองทีมเนี่ยเพิ่งจะแพ้มาด้วยกันทั้งคู่ก็จริง แต่ว่าผลงานโดยรวมของอาร์เซนอลฤดูกาลนี้เนี่ยยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ครับ 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยปืนใหญ่สาวชนะแค่นัดเดียวเท่านั้น ในขณะที่เบนฟิก้าเนี่ย5นัดหลังสุดมีชนะอยู่ 3 นัดแพ้แค่เกมเดียวเองครับ โอเคแหละว่าด้วยคุณภาพของทีมแล้วเนี่ยโอกาสที่อาร์เซนอลจะชนะเบนฟิก้ามีค่อนข้างสูงก็จริง แต่ส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าเบนฟิก้าไม่น่าจะแพ้อาร์เซนอลขาดขนาดที่เกิน 2 ลูกครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้อาร์เซนอลชนะเบนฟิก้า 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่อาร์เซนอลจะชนะเนี่ย 55%ส่วนเบนฟิก้าโอกาสชนะ 25% และโอกาสเสมอกัน 20%ครับ ซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่เบนฟิก้าไม่น่าแพ้ขาดครับผม คู่ต่อมาบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพม้าลายสาวยูเวนตุสคู่นี้เตะกันเวลาตี 2ครับ นัดแรกเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกบุกไปถูกบาร์เซโลนาถล่มมา7-1ยังไม่มีแต้มครับ ส่วนยูเวนตุสเกมแรกเนี่ยเปิดบ้านเฉือนชนะเบนฟิก้าจากโปรตุเกสได้ 2-1 เก็บไป 3 คะแนนครับ ส่วนผลงานในลีกฟุตบอลหญิงของเยอรมนีตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกนำเป็นจ่าฝูงครับ แข่ง 6 นัดชนะ 5 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 16 ประตูเสียแค่ประตูเดียว เก็บไป 16 คะแนนครับ ส่วนยูเวนตุสผลงานในลีกฟุตบอลหญิงของอิตาลีตอนนี้อยู่ที่ 10 ครับ แข่ง 2 นัดไม่ชนะใครเสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูยังไม่ได้เสียไป 1 ประตูเก็บได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เจอกันมา 3 นัดยูเวนตุสไม่ชนะบาเยิร์นมิวนิกเลยครับ 2 นัดหลังที่เจอกันในรายการนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่เอาชนะยูเวนตุสได้ทั้งไปและกลับครับ นัดแรกบาเยิร์นบุกชนะยูเวนตุสได้ 2-0 ส่วนเกมที่2เนี่ยบาเยิร์นเปิดบ้านอัดยูเวนตุสไป 4-0 ครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังรวมรายการเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกชนะ 7 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกเพิ่งจะบุกไปอัดโวลฟสบวกในเกมลีกมา3-1 เมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมานี่เองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 3 นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนจากอิตาลีอย่างยูเวนตุส 10 นัดหลังรวมรายการเนี่ยก็ชนะ 7 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 2 นัดเช่นเดียวกันครับแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยม้าลายสาวเพิ่งจะแพ้โคโมในเกมลีกคาบ้านไป0-1ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยยูเวนตุสทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 4 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้บาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านตอน 1.25 และน่าจะไหลขึ้นไปที่ 1.5 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 3 ลูกและน่าจะไหลไปที่ 3.25 ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงขออยู่ฝั่งยูเวนตุสดีกว่าครับ โอเคแหละว่าจากสถิติการเจอกันของคู่นี้ที่ผ่านมา 3 นัดเนี่ยยูเวนตุสจะไม่ชนะบาเยิร์นมิวนิกเลยก็จริงครับ แต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยยูเวนตุสถือว่าฟอร์มใช้ได้ครับ 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการเพิ่งจะแพ้แค่ 2 นัดเท่านั้น โดยเฉพาะนัดแรกของรายการนี้ยูเว่ก็เปิดบ้านเฉือนชนะเบนฟิก้าจากโปรตุเกสได้ 2-1 ครับ ในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยผลงานในรายการนี้ถือว่าออกตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จากการที่บุกไปถูกบาร์เซโลนาอัดมาถึง 7-1 ครับ ซึ่งพอพิจารณาจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้เนี่ยเชื่อว่ายูเวนตุสไม่น่าจะแพ้บาเยิร์นมิวนิกครับหรือว่าอย่างมากพลาดท่าก็ไม่น่าจะเกิน 1 ลูก ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าจะมีประตูทั้งสองฝั่ง จนสกอร์พอที่ทางสูงได้เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้บาเยิร์นมิวนิกชนะยูเวนตุส 3-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่บาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 60%ส่วนยูเวนตุสโอกาสชนะ 20%และโอกาสเสมอกัน 20%ครับ ซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับประกันครับว่าไปทับม้าลายสบายใจกว่าครับผม คู่ที่ 5 ไปกันที่ลีกสูงสุดของฟินแลนด์กันครับอิลเวสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ KuPS คู่นี้เตะกันเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาบ้านเราครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้อิลเวสเป็นรองจ่าฝูงครับ แข่ง 22 นัดชนะ 14 เสมอ 3 แพ้ 5 นัดเก็บไป 45 คะแนน ส่วน KuPS ตอนนี้อยู่ที่ 4 ครับ แข่ง 22 นัดชนะ 13 เสมอ 5 แพ้ 4 นัดเก็บไป 44 คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ 6 ครั้งหลังสุดเนี่ย KuPS ไม่ชนะอิลเวสเลยครับ เป็นอิลเวสที่เอาชนะ KuPS ไปถึง 5 นัด 4 นัดหลังที่เจอกันเนี่ยอิลเวสเป็นฝ่ายชนะทั้ง 4 นัดเลยครับ นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เมื่อวันที่ 4 กันยาที่ผ่านมาเนี่ยอิลเวสก็บุกไปเอาชนะ KuPS ได้ 4-2 ครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังรวมรายการเนี่ยอิลเวสชนะ 5 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปแพ้กับ SJK ไซนาโจเอ็นในเกมลีกมา 1-2 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยอิลเวสทำกำไรไป 4 นัดขาดทุน 6 นัดครับ ขณะที่ KuPS 10 นัดหลังรวมรายการเนี่ยชนะ 5 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดบุกไปอัดอินเตอร์ตูคูในเกมลีกมา 3-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าใน KuPS ทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 4 นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้อิลเวสเจ้าบ้านต่อ 0.25 ปอปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ 3 ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของอิลเวสอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฤดูกาลนี้อิลเวสเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างดีครับ โดยเฉพาะในลีกเนี่ยอิลเวสเล่นในบ้านมา 11 นัดชนะไปถึง 8 นัด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะในบ้านถึง 72.7% เลยครับ ในขณะที่คู PS เนี่ยฤดูกาลนี้เล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก โดยพวกเขาออกไปเยือนในลีกมา 11 นัดชนะแค่ 4 นัดเท่านั้น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะนอกบ้านแค่ 36.4%เองครับ แถมสถิติการเจอกัน 4 ครั้งหลังสุดตามที่เรียนข้างต้นครับว่าเป็น อิลเวสที่เอาชนะคู PS ได้ทั้ง 4 นัด ซึ่งพอพิจารณาจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้ แถมอิลเวสได้เล่นในบ้านเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากสถิติการเจอกันช่วงหลังออกไปทางสูงจะเป็นส่วนใหญ่ครับ 5 ครั้งหลังที่เจอกันออกสูงทั้ง 5 นัด ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่นัดนี้สกอร์จะเอนไปทางสูงอีกนัดหนึ่งครับ แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI คู PS ชนะ อิลเวส 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่คู PS ทีมเยือนจะชนะเนี่ย 40%ส่วน อิลเวส โอกาสชนะ 35% แล้วโอกาสเสมอกัน 25%ครับ ซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขัน แต่ก็พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับไปกันครับว่าอยู่อิลเวสเจ้าบ้านสรานเรืองใจครับผม คู่ที่ 6 ไปกันที่ลีกสูงสุดของโรมาเนียกันครับซิกเซเรดาเมียคูเรชุกจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ CFR Cluj คู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ซิกซิเรดาเมียคูเรชุกอยู่ที่ 15 ครับ แข่ง 11 นัดชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นเสมอ 5 นัดแพ้ไป 5 นัดเก็บไป 8 คะแนนครับ ส่วน CFR Cluj ตอนนี้อยู่ที่ 12 ครับ แข่ง 11 นัดชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 3 นัดเก็บไป 12 คะแนนครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังรวมรายการเนี่ยซิกเซียเรดาเมียคูเรชุกชนะ 3 นัดเสมอ 4 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะอุ่นเครื่องถล่มมาเซลไป 6-0 เมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมานี่เองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยซิกเซียเรดาเมียคูเรชุกทำกำไรไป 6 นัด ขาดทุน 4 นัดครับ ทางฝั่งเซียบาครูส10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 2 นัดเสมอ 5 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดเซียบาครูสเพิ่งจะเปิดบ้านเฉือนชนะเฮอร์แมนสตัดในเกมลีกไป2-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10 นัดที่ว่าเนี่ยเซียบาครูสทำกำไรได้แค่นัดเดียวขาดทุนไป 6 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้เซียบาครูสทีมเยือนต่อ 0.75 ครับขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ 2.5 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของเซียบาครูสอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแหละว่าผลงานที่ผ่านมาของเซียบาครูสเนี่ยถือว่ายังแกว่งไปแกว่งมาเอาแน่นอนไม่ค่อยจะได้ก็จริงครับ แต่ว่าเจ้าบ้านอย่างซิกเซียเรดาเมียคูเรชุกอาการหนักกว่าครับ โดยเฉพาะในลีกแข่งมา 11 นัดเพิ่งชนะแค่นัดเดียวเท่านั้น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะในลีกอยู่ที่ 9.1% เองครับซึ่งพอพิจารณาจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้เชื่อว่าเซียบาครูสน่าจะบุกไปเอาชนะซิกเซียเรดาเมียคูเรชุกได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI CFR Cluj ชนะซิกเซเวเรดาเมียคูเรชุก 2-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่ CFR Cluj ทีมเยือนจะชนะใน 75% ส่วนซิกเซเรดาเมียคูเรชุกโอกาสชนะแค่ 10% และโอกาสเสมอกัน 15%ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขัน แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไป CFR Cluj ดีกว่าครับผม และคู่สุดท้ายเราจะไปกันที่ศึกลีกวันของอังกฤษกันครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบตันวันเดอเรอร์สคู่นี้ก็เตะกันเวลาตี 2ครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ตอนนี้อยู่ที่ 7 ครับ แข่ง 11 นัดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 4 นัดเก็บไป 19 คะแนน ส่วนโบตันอยู่ที่ 8 ครับ แข่ง 12 นัดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 3 นัดเก็บไป 17 คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ 8 ครั้งหลังสุดเนี่ยฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ชนะโบตันไป 5 นัดเสมอกัน 1 นัด แต่ว่า 2 นัดหลังที่เจอกันเนี่ยเป็นโบตันที่เอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ได้ทั้ง 2 นัดเลยครับ นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลที่แล้วเมื่อเดือนมกราคมต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโบตันที่บุกเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ได้1-0ครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 5 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะถูกสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้อัดในเกมลีกคาบ้านไป2-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ทำกำไรไป 4 นัดขาดทุน 5 นัดครับ ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างโบตันวันเดอร์10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 5 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปถูกเบอร์ตันอัลเบียนอัดในเกมลีกมา 3-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยโบตันทำกำไรไป 3 นัดขาดทุน 4 นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ออกมาที่ราคาเสมอครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ 2.5 และน่าจะไหลขึ้นไปที่ 2.75 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เจ้าบ้านอยู่เหมือนกันครับ โอเคแหละว่าผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันก็จริงครับ แต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เล่นเกมเหย้าค่อนข้างดีนะครับ โดยในลีกเนี่ยเล่นในบ้านมา 6 นัดฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ชนะไปถึง 4 นัด คิดไปเป็นเซ็นชนะในบ้านถึง 66.7% เลยครับ ขณะที่โบตันเนี่ยเกมเยือนฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โดยพวกเขาออกไปเยือนในลีกมา 6 นัดยังไม่ชนะใครเลยครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ได้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์เนี่ยน่าจะอาศัยความได้เปรียบจุดนี้เฉือนเอาชนะโบตันวันเดอร์สได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้โบตันชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่โบตันวันเดอร์สทีมเยือนจะชนะเนี่ย 45%ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์โอกาสชนะ 30% และโอกาสเสมอกัน 25%ครับซีแอดมินขอเห็นแย้งกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับไปกันครับว่าอยู่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ยาวไปครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับ คู่แรกให้อยู่ atleticomadrid ที่สกอร์สูงครับ คู่ที่ 2 ให้ไปเรอัลมาดริดที่สกอร์สูง คู่ที่ 3 ให้อยู่เบนฟิก้าที่สกอร์สูง คู่ที่4เนี่ยให้ไปยูเวนตุสที่สกอร์สูง คู่ที่ 5 อยู่อิลเวสที่สกอร์สูง คู่ที่ 6 ก็ไปซีเอฟอาครูสที่สกอร์สูง และคู่สุดท้ายอยู่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ที่สกอร์สูงอีกคู่หนึ่งครับผม เอาคือสูงเบิร์ดลาบาเนีย และขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลและสถิติต่างๆ มาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้น ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัด ขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ